สวัสดีค่ะ พี่ๆช่อง YouTube นะคะฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะวันนี้สิจะพามาชมนะคะ รุ่นท็อปนะ Wildtrak ขับ 2 นะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,064,000 บาท เป็นเครื่องเทอร์โบนะ 170 แรงม้านะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ใส่เป็นตัวกระจังหน้า Raptor V6 นะตัวหนังสือ Ford สีดำนะคะ ตัดขอบแดง มีไฟในส่วนของไฟ LED mini light ให้ด้วยนะคะ สีส้ม 3 จุดนั่นเองค่ะ กระจังหน้าก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ส่วนฝากระโปรงใส่เป็นฝากระโปรงทรงฟิตค่ะพี่แบบนี้เลยทำเป็นสีเทา เทาดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ทั้งหมดเลยตัดขีบด้วยเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวด้านฝากระโปรงนั่นเองค่ะ แล้วก็โลโก้ลูกค้าเลือกเป็นโลโก้ม้า ซึ่งโลโก้แบบนี้มีทั้งโลโก้ม้าโลโก้แรดแล้วก็โลโก้กระทิงพี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวนี้เลยนะคะเป็นชุดแต่งที่เป็น limited มากๆนะคะเป็นชุดแต่ง Wild นะคะ สีดำทั้งหมดเลยนะคุมโทนนะคะ ให้มันตัดกับตัวรถสีเทาดำเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของห่วงลากจูงนะคะ ซ้ายขวา 2 ฝั่งนะคะ แบบนี้ไฟตัดหมอกก็ได้เป็น LED นะคะ แล้วก็ไฟหน้า LED มี daytime มาให้ด้วยใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูด้านข้างกันนะคะด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อชุด Wild แบบนี้นะคะ สไตล์จะเหมือนรถ Raptor ค่ะพี่มีมิติแล้วก็มีทรงสวยมากๆนะคะ คันนี้ความสูงเนี่ยของตัวรถเท่าเดิมนะ ช่วงล่างของ Wildtrak เนี่ยที่พี่ได้ก็คือจะได้ดิสเบรก4ล้อนะคะ แล้วได้โช้ค monotube มาด้วย จุดที่เปลี่ยนนะในส่วนของตัวล้อนั่นเองค่ะ จะเป็นล้อมาเวลลายบิดขีบแดงสวยๆ แบบนี้เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับตัวช่วงล่างนะคะ แล้วก็รัดกับตัวยางคอสมิธนะ เป็นซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 ตัวนี้เป็นยาง all terrain พี่วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดหรือ on-road ก็ตามนะคะ กระจกนะคะพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยที่มุมกระจก แล้วรุ่น Wildtrak นะเขาจะได้ตัวไฟ LED ที่เป็นไฟส่องสว่างที่พื้นที่เป็น LED เนี่ยมีมาให้ด้วยนะ ตรงรุ่นของรุ่น Wildtrak เลยนะคะนี่บันไดข้างนะบันไดเหยียบแบบนี้ก็เป็นหน้าเหยียบเนี่ยพื้นสีดำแล้วก็ตัดมีสีเงินเนี่ยเป็นตัวตัดนั่นเองค่ะ ขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายเหยียบง่ายเต็มเท้าเลย ใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะเบ้ารองมือเปิดติดตั้งแล้ว คิ้วกันสาดติดตั้งแล้วราวหลังคาแบบนี้ได้มากับโรงงานเลยนะคะ สามารถไปวางถาดสัมภาระหรือวางติดตั้งเต็นท์ด้านบนหลังคาได้เลยนะคะ ตัวนี้ยึดเจาะกับตัวรถมาให้แล้วนะคะด้านท้ายตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว sport bar นะคะที่ติดกับตัวรถมานะได้แบบนี้เลยนะคะสติกเกอร์คำว่า Raptor เฉดสีเทาอ่อนติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ LED ใส่ในส่วนของตัวครอบไฟท้ายมาให้นะคะฝาครอบท้ายกระบะนะคะแบบนี้เว้าโลโก้ด้วยนะคะตัวหนังสือฟอร์ดสีดำตัดขอบแดง แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger แบบนี้ติดตั้งเสริมหล่อให้แล้ว ด้านท้ายก็จะดูหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะฝาท้ายเขาจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะมีล็อกได้ด้วยนะแล้วก็มือเปิดกันรอย มีไฟเบรกให้ด้วย แล้วฝาท้ายเนี่ยของรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาเป็นผ่อนแรงพี่ เวลาปิด มือเดียวปิดได้เลยเบามากๆนะคะเพราะว่าเวลาผู้หญิงเนี่ยขับขี่ใช้งานเนี่ย แล้วใช้ฝาท้ายตัวนี้เปิดปิดง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวสิพาดูในส่วนของตัวช่องจ่ายไฟนะที่อยู่ด้านหลังของรถ Wildtrak กันนะคะ นี่เลย จุดจ่ายไฟนะจะมี 2 จุดนะตัวนี้ power outlet 1 จุดนะคะและอีก 1 จุดเป็นช่องเสียบเป็นปลั๊กไฟบ้านนั่นเองค่ะอันนี้ก็ได้มากับตัวรถแล้วนะคะนี่เลยไปเดี๋ยวพาไปชมภายในของรถ Wildtrak กันนะคะ นี่เลยค่ะโทนของ Wildtrak นะคะจะเป็นดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็หุ้มหนังด้วยนะคะเดินด้วยด้ายสีส้มนั่นเองค่ะปุ่ม Push Start มีมาให้ด้วยนะคะช่องตรงนี้จะเป็นจุดสำหรับวางแก้วซ้ายขวา2ฝั่งก็มีให้เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้วยด้ายสีส้มด้วยแล้วก็ปรับเป็นในส่วนของปรับไฟฟ้านะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบนี้ปรับได้8ทิศทางมีตัวดันหลังให้ด้วยค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะซ้ายขวาเลยนะคะแล้วก็หุ้มหนังสีส้มด้วยคอนเซปต์ของ Wildtrak เลยนะคะตัวนี้ตั้งความเร็วและความเร็วอยู่ทางด้านซ้ายนะคะตัวนี้เป็นมัลติฟังก์ชันในส่วนของหน้าจอหน้าเรือนไมล์ได้ขนาด8นิ้วเป็นดิจิตอลด้วยค่ะส่วนจอกลางนะคะได้ขนาด12 นิ้วนะคะเป็นจอ LED เลยนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะขยับมาด้านล่างนะคะเป็นแท่นชาร์จไร้สาย มีมาให้ด้วยนะคะแล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะคะมีกึ่ง manual ให้เล่นด้วยนะคะแล้วก็โหมดในส่วนของตัวเบรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นเบรกไฟฟ้านะคะแล้วก็มีในส่วนของระบบออโต้โฮลมีมาให้ด้วยนะคะนี่เลยค่ะน่าใช้มากๆนะคะสำหรับรุ่นรถนะคะ Wildtrak ตัวท็อปขับ2เลยถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้รถหล่อๆแบบนี้แล้วอยากแต่งเท่ๆแบบนี้นะสามารถสอบถามสิได้นะคะได้ที่เพจ ฟอร์ด สิรินะคะหรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะได้ที่เบอร์ 083-516-9832 เดี๋ยวสินะคะจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะถ้าชอบทักมาสอบถามสิได้นะคะยินดีให้คำแนะนำ และปรึกษาในการแต่งรถทุกๆแบบทุกๆสไตล์เลยนะคะฝากกดติดตามนะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้สิด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะยังไงรีวิวนี้สิขอไปก่อนนะคะยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ